สวัสดีค่ะทุกคนพบกับข้าวหอม Bunny Grow นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map Escape Evil Doll House วงเล็บ Obby แล้วก็วงเล็บปิดนั่นเอง
เย
เย้
้ เย้
เข้ามาวันนี้เจ๊พาน้องใหม่มาเล่นกับตุ๊กตา อยากเล่นกับตุ๊กตาป่ะ
อยาก
Easy นะ
เพราะหนูเป็นเด็ก
Easy น้องใหม่เล่น Easy Easy
อันนี้เหรอ
สีเขียว
โอเค
อุ้ยน้องใหม่เราอยู่ที่ไหนอะ
อี โอ้อะไรก็ไม่รู้ ทำไมเรานอน
โอ้ น้องใหม่อันนี้บ้านเราเหรอ
ไม่รู้ทำไมเราตัวเล็กมาก
ไม่บ้านเราไม่ชมพูขนาดนี้นะ
ใช่
ทำไมเราตัวเล็กจังเลย โอ
ใส่เราเยอะจัง
้ ซึ่งแบบนี้ก็คือเป็นผู้สร้างเดียวกับ คนที่สร้างคุณมิสเตอร์วิโก้นะคะปลาหมึกตุ๋ย
หรอ
อ่ะเข้าใหม่ไป
อุ้ย
วิดูคอมสิน้องใหม่
ตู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 แม่จ๋า
<laughs> อ่ะลงไปอีก
นะ
น้องใหม่ทำไมเราตัวเล็กอย่างเงี้ย
ตุ้ม แล้วก็ตุ้ม
ดูดิมีต้นไม้แบบเล็กๆด้วยอ่ะ
ใช่
วิคุกกี้ อมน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 ม
เอาบุรุษ
คุกกี้อร่อย
โอ้
นี่ไงคนสร้างเดียวกัน แล้วก็มีมิสเตอร์สไมลี่ที่เรายังไม่ได้ไปนะคะ
เนี่ย
ถ้าเกิดชื่อผิดก็ขอโทษด้วยแล้วก็คุณครูอีกคนหนึ่ง
โอไปกัน
อันนี้คือ อะไรอะ
checkpoint
ไปที่ Darling and her doll house เป็นไปหาดาริงกับบ้านตุ๊กตาของเขาเหรอ
มันชื่อดาหลิงเหรอ
ตุ๊กตาที่เราจะเจอชื่อดาริงน้องใหม่ ดาริง ดาริง เฮ้ยมีชั้น2ด้วยขึ้นไปได้ปะ
ไม่รู้
โอ
ขึ้น้ได้เหรอ
โอ้ my god มีอ่างอาบน้ำด้วยน้องใหม่
ไหน
ขึ้นมาสิขึ้นมาขึ้นมา มีที่นอนอาบน้ำอาบน้ำด้วยกันอะไร <laughs> อาบน้ำ
ไปกัน ชึบ
มีที่นอนกับโต๊ะแต่งหน้า ไปไปไป
ชึบ ไปไปไป
บ้านชมพูมากเลยเนาะวิอันนี้คือหลุมแบบ
ใช่
วิ Alice in Wonderland <laughs> ไป กระโดดไป เอ้า เอ้า
เอ๋
เอ้า ทำไมอ่ะ
เอ๋
ทำไมเมื่อกี้เจ็ดนาย
อ้าวหนูก็ตาย
กระโดดข้ามมาเอ้า เอ้าอีกแกะ อะไรอ่ะ เกมนี้มันแกล้งเหรอ เจ๊ยังเดินตรง <gasps> ฉันผิดอะไร
โอ้หนูก็ตายแก
ฉันผิดอะไร
จริง
ทำไมคุณไม่ให้ฉันผ่านไป โอ้ในที่สุด สวัสดี โอเคเหรอ หรือว่านายมาต้อนรับ เฮ้ยน้องใหม่นี่ไงภาพดาหลิง เนี่ยดาหลิงดาหลิง
อุ้ย
ดาหลิงน่ารักเนาะ ไปหาดาหลิง yes yes โอเค ไป เขาบอก yes คือลงไป ใช่ไหม โอ้โห
คุกกี้คุกกี้
คุกกี้ใหญ่กว่าเดิม
คุก
ด้านล่างเป็นน้ำชาป่ะไหม
ไม่รู้
น่าเป็นแบบเรามาปาร์ตี้น้ำชา อุ้ยเค้ก อุ้ยเค้กน้องใหม่กินสตรอเบอรี่สิ น้องใหม่ชอบสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
กินเลยกินเลย
โอ้มาบ้า
อุ้ย อุ้ย น้องใหม่เห็นเลโก้พวกนี้ไหม
เห็น
ถ้าเกิดเราเหยียบมันมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือเราร้องว้าเพราะว่ามันเจ็บมาก ใครเคยเดินเหยียบเลโก้มั่งคะคอมเมนต์หน่อย
หนู
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เคย
พุดดิ้งเหรอ มันเงามากเลยอ่ะ
อ้าวหล่น
เอ้า ไม่นะ เขาแบบก็ต้องเริ่มใหม่ตรงนู้นเลย <laughs> แต่ตอนนี้คือ map รายละเอียด detail เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เรารู้สึกแบบ โอ้ กระตุกนิดนึงนะคะ เวลาเลื่อนหน้าจอ
ใช
ทุกค่นเห็นภาพตรงนู้นไหม ภาพใหญ่ๆ นั่นคือดาริงกับรอยยิ้มที่แสนจะน่ารักและอบอุ่นของเธอ ทุกคนเนี่ยคือแบบ map รายละเอียด detail เยอะมาก แล้วคือตอนนี้แบบ อ้อ ไม่รู้เพื่อนเพื่อนเห็นเหมือนกันไหม น้องใหม่มาถึงยัง
ยัง
อ๋อนี่ไง
ใกล้แล้ว
ใหม่มาเร็วมาเร็ว
ขึ้นไม่ได้โอเค โอ้ยอย่าตกอย่าตก
มา
อุ้ย
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
อุ้ยมือสั่น มือสั่น
เดิน
มือสั่น
ไป
โอ้ มือสั่นโอ้
โอเค checkpoint อ่ะ ลงไป
อุ้ย
ทำไมที่กระเด้งอ่ะ
โย
อุ้ย มีตุ๊กตาแมว ตุ๊กตากระต่าย ตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหนู
ตุ๊กตาใหม่ ตุ๊กตาสดๆใหม่ๆหวานๆอุ่น้ๆเลโก้จบน้ำชา
เลโก โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
แบบนั้นใหม่เราไม่ได้เป็นตัวใหญ่ซะหน่อย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ถ้าเกิดเราตัวใหญ่คือเหยียบเลโก้คือเจ็บมาก
โอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บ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 
ไม่
โอ้เจ็บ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 โอ้
<laughs> น้องใหม่ไม่ได้เหยียบเลโก้จริงๆซะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บอีกแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ย เดี๋ยวช้อนก็เจ็บเหรอ
ใช่
มาไปทางนี้ต่อ อันนี้เป็นตุ๊กตาแบบ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้
ที่เราหมุนแล้วมันจะตกใจโอ้ย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้
โอ้ยหยุดเถอะ
เจ็บทั้งหมดโอ้เจ็บเจ็บเจ็บหน้าอีกแล้วโอ้
โอ้โอ้โอ้
มันกัดโทสหนู
มันไม่กัดน้องใหม่
มันกัดโทสหนู
ไม่ถึงฟิตเท้าอะไรนะ
โถ ฟุด
กระโดดไปตรงโดนัท
อุ้ย
วิโดนัทนะ ปกติโดนัทมันไม่มีตรงกลางไม่ใช่หรอใหม่
จริง
สงสัยเขาทำมาแบบกันให้เราตก อันนี้เป็นลูกอมหมุนแบบหันษา Darling Doll House อีกหนึ่งไม้ โอเค อีกหนึ่งไม้บื้อ
โย
อ้าว โดนไม้ lollipop ฟาดหัว มาเร็วมาเร็ว
อ๋อ
โอเค อันนี้คือแยมโลใช่ไหม นั่นใหม่
ใช่
เล่นไปหิวไป เล่นไปหิวไปเจอแต่ของหวาน กินไปเยอะๆไม่ดีต่อสุขภาพนะคะทุกคน
ใช่
มากระโดดไป
อ้าว โอ้
อี
อู้
อ้าว
ไอ
ย่า
โล โอ้
อะไร
เราจะพูดอะไรกันไหมเนี่ย
เราเล่นอะไรกันอยู่ ไปกระโดดไป ตกเหรออ๋อไม่
เปล่า กลัว
อ๋อ อุ้ยเกือบโอ้โห เกือบ มาเร็วมาเร็ว อุ้ยเยี่ยมโลเป็นพื้น เดินตามไปเดินตามเดินตาม น้องใหม่จะกินระหว่างทางอะไรอย่างนี้เลยนะ ไม่จะกินอย่างนี้ไม่ได้นะ
เจก็รวย
โอ้ยดาลิง
โอ้
ดาลิงดาลิงดาลิงคือ
ทำไมด่าลิงผมฟูจัง
ไม่เจ๊กำลังจะบอกว่าดาลิงสระผมไหม ไม่น้องใหม่ดาลิงเอาอมยิ้มไปติดผมตัวเองเล่น
อ๋อ
ใช่เห็นไหม
ไม่แล้วทำไมผมยาวขนาดเนี้ย
เขาแบบเขาไว้ผมยาวไงเขาไว้ผมยาว
ผมยาวเลย ไม่ทำไมมันฟูขึ้นสูงขนาดนี้สูงแหละ
ก็เขาใช้แบบเป็นครีมจัดทรงผมอ่ะดูเขายิ้มสิเห็นไหมนั่งท่าแบบเรียบร้อย
มาก
ก็ไปชั้นบนสิมีอะไรเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ต้องขึ้นมานะใหม่ไม่ต้อง มาดาลิงเดี๋ยวเราไปก่อนนะ ผม
บายบายจุ๊บจุ๊บ
ดาลิงเยอะดีเนาะ อ่ะลงไป เดี๋ยวใหม่หยุดจุ๊บดาลิงก่อน น้องใหม่ลงมากับเจ้ก่อน เขาบอกว่า ดาลิง ฮะ อ๋อแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนก็เจ๊กำลังจะบอกว่าเนี่ยเป็นเกมของดาลิงนะคะ Hide and Seek ดาเอ็มเกม หา3ปุ่มเพื่อเปิดประตูเข้ามาตามมานี่ เจ๊เห็นปุ่มอยู่ด้านหลังตรงนู้นไม่มานี่เดี๋ยว ปุ่ม น้องใหม่ลุกขึ้นมาใกล้ๆเจ๊หน่อย
แบบ
เดี๋ยวเจ๊กดปุ่มกันนะ Interact โอ้ ดาลิงลงมาหาแล้วลอยด้วย ดาลิงจ๋า อุ้ยแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนน้องมาแอบก่อนนะ ดาลิงจ๋า ดาลิงใช้ผมเดินด้วยอะไหม ดูพ่อดูดิ เจ๊นั่งดูทีวี นั่งดูไม่ต้องไปไหนแล้วดูทีวีที่บ้านตรงนี้แหละ ดาลิงไปตรงอื่น
ด่า
ดาลิง
ด่า
please go away น้องไม่ดาลิงเจ๊ไม่ยอมไปอะ
ด่าอีกก็ไม่ไป
ต้องออกไปให้เขาจำสแกร์เหรอ อุ้ยอุ้ยเขาตีเขาตีเขาตีเราน้องไม่เขาตีเรา อุ้ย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  ดาลิงใจเย็นก่อนลูกดาลิง ใจเย็นลูก ดาลิง ไม่ ดาลิงลูกใจเย็น ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว แอบ
เอ๊ะมองเธออยู่นะจ๊ะ
ดาริงบัก ดาริงบักหรือเปล่า บักจริงด้วย สบายสิคะ
โอ้เธอลิงหนู โอ
ดาริง้ น้องไอวิ่งฝ่าออกมาเลยวิ่งฝ่าออกมาเลย
ไปตรงไหนเหรอ
นี่ออกมาแล้วเลี้ยวไปทาง
ขวาเหรอ
ทางซ้ายทางซ้ายเนี่ย ทางซ้ายเลี้ยวไปทางซ้ายเลยทางซ้ายตามมา
อยู่ เอาละลิง
นี่ไงดาริงก็บักดาริงน้องใหม่ก็บักตามได้ไหม Follow me
โอ้ตกใจ เจเจดูอยู่นะอยู่แล้ว
follow
โอ้
ดาริงแขนแบบไอ้นี่
ไหนอ่ะ
น้องใหม่ลองไปดูให้น้องแบบแล้วดูแขนกับขาน้องดิ
อีก
<laughs> อ่ะไปหาปุ่มตรงนู้นกันน้องใหม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข้าวหอมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย